ตอนนี้ จากที่พักมาถึง สะพานตรงมอเตอร์เวย์นะครับ หรือบายพาสเนี่ย ตอนนี้ก็ด้านซ้ายนี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำ มาบตาชันนะ วิ่งมาจากโรงแรมตอนนี้ก็ ประมาณเจ็ดโลแล้ว มันเป็นทางเหมือนกับ ขึ้นมาตลอดเลยนะ เป็นเนินซึมๆนะครับแล้วก็ วิ่งเพจหกเพจเจ็ดนะครับ ค่อนข้างจะหนักหน่วงหน่อยง แล้วก็เมื่อเช้าก็ จะวิ่งลัดเลาะเข้ามาตรงทางของ เป็นหมู่บ้าน ตามเส้นเส้นย่อยนะครับ ก็จะเป็น ผ่านจากตรงเส้นทางด้านเออ เลียบมอเตอร์เวย์เหมือนกันแต่ว่าเป็นหนองปือนะครับทางพัทยาแล้วก็ วิ่งมาอ่างเก็บน้ำ ชลมารนะ ผ่านถนนเอ่อ อะไรประพาประพานิมิตอะไรเนี่ย ข้างหน้าเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายนะ ก็จะถึงอ่างเก็บน้ำแล้ว ตอนนี้มาถึงอ่างเก็บน้ำ ชลมารแล้ว เมื่อกี้แฟนโทรตามนะครับตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบสามนะ เดี๋ยวหกโมงครึ่งจะเป็นอาหารเช้าเดี๋ยวเราก็น่าจะเหลือระยะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดโลนะครับถึงที่โรงแรมเดอะจิมนะครับ ทางค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นทางลาดลงยาวไปเลยนะ ยาวไปไปถึงมอเตอร์เวย์เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลียบมอเตอร์เวย์กลับโรงแรม ทางสวยมากนะครับ ทางเป็นเอ่อ ยางมะตอยเก่าๆ แต่ริมอ่างเก็บน้ำบางพระ เออไม่ใช่ ชลมาร ตรงด้านนู้นจะเป็น เอ่อภูเขานะครับ มี หมอกเช้าๆด้วย สวยมาก วันนี้ก็ ตื่นมาวิ่งประมาณตีสี่สี่สิบนะเมื่อเช้าก็ตื่นตีสี่แล้ว ไม่กล้าออกมันมืดไหม มานอนเลียบอ่างนะครับ บางคนก็มากางเต็นท์นะ สวยมาก ตอนนี้เหงื่อท่วมแล้ว ตอนนี้อยู่อ่างเก็บน้ำชลมาศนะครับ เมื่อกี้ผ่านถนนพรประภานิมิตรนะ ก็วิ่งมา เดี๋ยวเรากลับไป จะทะลุ ตรงไปเนี่ย ก็ สุดรอบอ่างแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย จะเข้ากลับมอเตอร์เวย์แล้วก็กลับโรงแรมนะครับ ดูตอนเช้าๆมีหมอก สวยมาก ยังไม่อ้วนยังไม่ผอมด้วยดิ ผอมยัง สวยมาก
เลี้ยวซ้าย
โครงการอ่างเก็บน้ำ มาบประชันนะ
อีกหกร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข
มาบประชัน
สามสองสี่ศูนย์
เดี๋ยวเราต้องขึ้นสะพานข้ามไปนะ ออกจากอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ ขึ้นสะพานเลยนะเพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้น
Hour, twenty-nine minutes, nineteen seconds.
ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานมา มันจะข้าม มอเตอร์เวย์นะครับ
Pace, seven minutes, twenty-six seconds per kilometer.
เส้นนี้จะไปเอ่อ ข้ามสะพานเอ่อของ มาบประชันนะข้ามตรงนี้มอเตอร์เวย์จะไปรู้สึกจะไปพวกระยองนะ ที่ทำใหม่ถนนดีมาก นะฮะตรงนู้นมาจากพัทยา
Seconds.
ตอนนี้วิ่งเข้ามา
Pace, six minutes, thirty seconds per kilometer.
เส้นหนองปือแล้วนะครับ ถนนชื่อชัยพรวิถี ตอนนี้อยู่ ซอยยี่สิบสี่นะ เดี๋ยวเรารู้สึกจะตรงไปก็ จะถึงหลังโรงแรมก็คือสวนสาธารณะ ของหนองปือนะครับ เป็นบึงเล็กๆ ตรงนี้สวนสาธารณะของหนองปือนะครับ ปลาเยอะเลย ตอนนี้กลับถึงโรงแรมแล้วครับ ระยะทางก็ประมาณ สิบสี่จุดสี่ห้า กิโลนะ จากโรงแรมเดอะเจมไปถึงเอ่อ อ่างเก็บน้ำ มาบประชันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไปวนที่สวนสาธารณะ ของเอ่อ หนองปืออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็วนกลับ ตอนแรกคิดว่าจะได้ระยะกว่านี้ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้ว เมื่อวานจะได้เยอะกว่าหน่อย เมื่อวาน สิบหก โลนะ วันนี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดห้า แล้ว ประมาณนี้จบคลิปครับ สองศูนย์ห้าครับ